สวัสดีค่ะน้องหมิวค่ะค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพี่เอ็มค่ะ
กับรายการสร้างฝันสร้างคิด
สร้างฝันสร้างคิดค่ะ
วันนี้เรามาพบกันนอกสถานที่นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาเจอกันที่ไหนคะน้องหมิว
ที่ร้านเฮ็ดก็เหลียวค่ะ
ค่ะ ก็เป็นร้านขายของฝากของที่ระลึกนะคะ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าสินค้าของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อมาเยือนแล้วอะไรบ้างที่ห้ามพลาดนะคะ พร้อมกันหรือยังคะน้องหมิวพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันกับหมวดสินค้าหมวดแรกค่ะ ค่ะน้องหมิวคะคำศัพท์คำแรกในวันนี้ขอเสนอคำว่า
กระเป๋าค่ะ
กระเป๋าภาษาไทยใหญ่ก็คือคำว่า กระเป๋า กระเป๋าออกเสียงเหมือนภาษากลางเลยค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงคือคำว่า
ค่ะ เธอค่ะ
อะไรนะคะ
เธอค่ะ
เธอค่ะโอเคค่ะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะสำหรับคำศัพท์คำที่สองนะคะก็จะเป็นเสื้อค่ะ
เสื้อภาษาไทยใหญ่ก็คือคำว่าเซอเซอค่ะ
เสื้อ ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะเชกาค่ะ เชกานะคะ
ค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ค่ะ ก็คือผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอภาษาไทยใหญ่ก็คือคำว่าผ้าพันคอผ้าพันคอ ออกเสียงเหมือนภาษากลางค่ะ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะตะบุข้อค่ะ ค่ะตะบุข้อนะคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคำศัพท์คำถัดมานะคะ ก็คือคำว่ากาแฟค่ะ กาแฟก็คือคำว่ากาแฟ กาแฟ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะก็จะเรียกกาแฟค่ะ
อ๋อทับศัพท์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนถัดมาค่ะ คือคำว่าชาค่ะ ชาภาษาไทยใหญ่ก็คือน้ำเนง น้ำเนงค่ะ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะก็จะเรียกน้ำมือค่ะ
อะไรนะคะ
น้ำมือ
นอเมอนะคะแล้วก็ถัดมาค่ะ
ค่ะ
คือกระเทียมค่ะ กระเทียมภาษาไทยใหญ่ก็คือผักหอ ผักหอ
ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะก็จะเรียกว่าปุเซค่ะ
อะไรนะคะ
ปุเซค่ะ
เปอร์เซค่ะ นี่ก็จะเป็นหมวดของกินนะคะ
ค่ะ
ของกินที่เป็นของฝากนะคะ
ใช่
ค่ะคำศัพท์คำถัดมานะคะ ก็คือคำว่างาค่ะ งาภาษาไทยใหญ่ก็คืองา งาค่ะ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะนิโซค่ะ นิโซค่ะ
ค่ะ แล้วก็ของฝากอันถัดมาค่ะ คือถั่วลายเสือค่ะ มาแม่ฮ่องสอนแล้วพลาดไม่ได้นะคะ ถั่วลายเสือภาษาไทยใหญ่ค่ะ โถลายเสือ โถลายเสือ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะก็จะเรียกว่าถั่วดินอย่างนี้ค่ะ
ถั่วดินอ๋อเหมือนภาษาเชียงใหม่เลยนะคะ
ใช่ค่ะถั่วดิน ค่ะ
เหมือนคำศัพท์เชียงใหม่เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคำศัพท์ถัดมานะคะ ก็คือถั่วเหลืองค่ะ ถั่วเหลืองหรือว่าถั่วเหลืองคั่วนะคะ ภาษาไทยใหญ่ก็คือถั่วเหลืองโค ถั่วเหลืองโคค่ะ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะก็จะเรียกทนอค่ะ
ทนอ
ทนอค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ มีถั่วเหลืองแล้วก็ต่อไปค่ะ อันนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะคะ ของฝากแม่ฮ่องสอนนะคะ ป๊อปคอร์นค่ะภาษาไทยใหญ่ก็คือ
ป๊อปคอร์นค่ะ
ข้าวแขโคข้าวแขโค
ค่ะภาษากะเหรี่ยงนะคะเบเคแควค่ะ
อะไรนะคะ
เบเคแควค่ะ
ช้าๆอีกสักรอบค่ะ
เบเคแควค่ะ
โอเคค่ะ อย่าลืมไปฝึกกันนะคะเด็กๆค่ะ ค่ะคำศัพท์คำถัดมานะคะ ก็เกี่ยวกับเครื่องประดับนะคะ ก็คือคำว่าสร้อยคอค่ะสร้อยคอภาษาไทยใหญ่ก็คือ
สร้อยคอ
สายคอ สายคอค่ะ
ค่ะภาษากะเหรี่ยงนะคะเรียกแพค่ะ
อะไรนะคะ
แพ
แพร
แพค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะ
ถัดมาค่ะสร้อยแขนค่ะสร้อยแขนภาษาไทยใหญ่ก็สายแขนสายแขน
ค่ะภาษากะเหรี่ยงนะคะทิปวีค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายค่ะคือคำว่าแหวนค่ะแหวนภาษาไทยใหญ่ค่ะมุงโคยมุงโคยค่ะ
จึ๊บพลอค่ะภาษากะเหรี่ยงก็จะเรียกจึ๊บพลอนะคะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับของฝากของที่ระลึกนะคะของจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เราแนะนำไปก็จะเป็นเฉพาะ สินค้าเด่นๆใช่ไหมคะจริงๆแล้วมีอีกมากมายหลายอย่างนะคะน้องๆอาจจะชวนผู้ปกครองมาเดินดูนะคะที่ร้านเห็ดก็เหลวนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์นะคะแล้วก็เอาไปลองฝึกฝนกันดูนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ดีๆแบบนี้นะคะอบจ.จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะร้านเห็ดก็เหลวค่ะโดยน้อง
จารุณีค่ะมงคลประดับดาวนะคะ
ค่ะ ค่ะก็พบกับน้องจารุณีได้ทุกวันนะคะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่7:30 น.ปิด 1 ทุ่มตรงค่ะ
ทุกวันไหมคะ
ทุกวันเลยค่ะ
ค่ะแวะมาเจอน้องจารุณีได้นะคะสำหรับวันนี้ทางศูนย์ ICT อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ